ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ สิพามาเปิดเตาถ่านนะครับ ผมว่าสิถ่ายตอน สังเกตควันตอนปิดเตาให้เบิ่งอยู่ เผอิญว่ามันมืดนะครับ ได้ปิดเตาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ นี่ครับการปิดเตา ถ้ามีควันซึมหม่องใดก็ ขอความลงไปในจักหน่อยนะครับ ย่านบ่อยู่กับขี้ตมโอบ นี่ครับ นี่ครับขี้ดินธรรมดานะครับ อันนี้มันเหลือผมได้เทหาดนะ นะครับขี้ดิน ปิดแต่น้ำขอบๆนะครับหม่องที่เราคิดหม่องที่เราเห็นควันมันซึมนะครับ นี่ครับหม่องปองมัน ก็เอาเสื่อนะครับ เสื่อที่เราบ่ใส่นะ เอาไปใส่ขี้ดินทรายแล้วก็ มัด มัดแล้วก็จุ่มน้ำนะครับ เอามาโปะลงเลยก็ตบๆลงในจักหน่อยนะครับ มันก็จะแจบ นะครับ จักสิม่วนจักสิเป็นถ่านหรือว่า ยังเป็นฟืนอยู่กับบ่จักนะครับ ส่วนหน้าเตาก็ เอาขี้ดินปิดนะครับ ผมเอาอิฐมาห้องไว้ขี้ดินมันไหลหนีนะ อึบ น่าจะดับสนิทแล้วล่ะคิดว่า 2 มื้อแล้วครับ ที่จริงมันน่าจะดับแต่เมื่อวานแล้ว ผมก็ บ่ได้ฟ้าวนะครับ พอดีว่าไปเฮ็ดงานบ่มีเวลามาเปิดพอดีก็ เลยปล่อยมันถิ่มไว้ ขี้ดินก็กวดเอาอยู่นี่แหล้วมาปิด ปิดนี่ครับ ดับแล้วล่ะคิดว่า มันม่วนเหมือนพุ่นเนาะ มัน ข้างเทิงก็ กวดขี้ดินออกนะครับ ใส่หลายก็ได้ปวดหลาย <laughs> นี่นะครับ กวดขี้ดินออก นะครับ เอาดินออกหมดแล้วก็ สิดึงฝาออกนะครับ ฝาก็สิดึงมาทางพี่นะครับ ดินเอาออกพอส่ำหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราเอาออกดีๆตอนเก็บถ่านมันก็ สิบ่เคียงนะก็สิง่าย จั่งบ่หนหวย ครับเดี๋ยวผมเอาเหล็กออกก่อนนะครับ มันสิเป็นแนวใดถ้าลุ้นนะครับบัด โอ้ ตาเงืดคัก บ่ทันดับเสย เบิ่งแล้วผมเปิดออก ร้อนวืดๆขึ้นว่าอยู่ มันถืออากาศมันลุกเลยครับบัด โอ้ ผมละว่ามันสิเป็นถ่านใดแท้มัน สิได้แท้มันยังบ่ทันเป็น มันหม้องนี้มันคือม่อนหมดล่ะ หม้องหน้าเตาแหม โอ้
แม่ดูสิไข่
แสดงว่า
ไข่เหลียง
หน้าเตานี่สิบ่ได้ถ่านเดะนี่ สิได้แต่ทางพุ่นเดะนี่โอ้ เราจูไฟมาใกล้โพดนะครับ
แม่มันเย็นจังเลย
ครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยว ลากแผ่นเหล็กขึ้น มาปิดแล้วก็ขี้ดินอบไว้คือเก่านะครับ บ่ยากครับบ่ยาก ครับ ลากแผ่นเหล็กปิดแล้วก็ ขี้ดินใส่แบบเก่านะครับ เริ่มต้นใหม่ครับก็บ่ถึงขั้นกับเริ่มต้นใหม่มันติดแล้ว ก็ลีๆไว้นะครับ ครับ ดินต้องปิดนะครับ
ไข่เหลียง
ครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว กำลังควนอมๆขึ้น โอ้ย นายแท้น้อ เปิดมาว่ามันสิได้เก็บถ่านไหม เตรียมสอบมาอย่างดี ปิดแล้วก็รีไว้นะครับ เอาซองส่ำนี้พอ มันติดอยู่แล้วล่ะ ซาใจถ้ามันอยากดับให้มันดับโลดนะครับ เปิดออกมาแดงจึ่งขึงอยู่โอ้ย สงสัยมันสิฟิวเด้นี่ สิฟิวบ่จัก นี่สำคัญนี่ หวบหวบหวบลงไป ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่งแล้วเพิ่นก็อาจสิรำคาญผมนะครับ แต่ว่าผม ต้องการอยากเฮ็ดให้ผู้เพิ่น มีความสงสัยผู้เพิ่น เฮ็ดบ่เป็นนะครับ เพราะว่าตอน ผมเฮ็ดผมก็หาอยู่เดะตอนผม บ่ทันเฮ็ดเนาะตอนผมเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ผมก็หาอยู่เดะว่า มีคน สอนคนเว้าแบบละเอียดให้ฟังบ่น้อจั่งซี้นะ มันก็ สงสัยเพิ่นอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาถ่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ เทิงถ่ายเทิงเว้าไปนำนะครับอาจสิหงุดหงิดแหน่ก็ ขอโทษขออภัยนะครับ ก็เฮ็ดให้ ผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น พอได้แนวทางนะครับ ตบมันแจบๆครับนี่ บางทีมันอาจจะ ร้อนๆลงจักหน่อย ตอนนี้มันฟิวก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า ตอนปิดต้อง มาสังเกตดีๆนะครับว่า ควันมันออกแนวใดนะควันออกหม้องใด ผมว่าของผมมันสิฟิวอยู่นี่มันสิฟิวคำว่าฟิวก็คือว่า มันบ่ปิดสนิทนะครับ จั่งว่ามันบ่ดับ ดับหมดแล้วเดะยังแต่อยู่หน้าเตาว่าหั้นนี่ แถวนี้บ่ซั้นเดะ คำเบิ่งเหล็กก็เย็นเบิดแล้วแหมว่าหั้นแหม ตอนผมคุมเคลียร์ดินออกน่ะมันสิแดงหินๆๆขึ้น เคลียร์ดินก็โดนเติบอยู่เนาะ เพราะว่าผมเปิด ท่อพู้นก่อนแล้วก็มาเปิดนี่ก่อนมันเปิดง่ายติล่ะเปิดคราวเดียวเนาะ มันก็ได้อากาศบัดผมมาเคลียร์ดินข้างเทิงนี่ ผมบ่มักให้ขี้ดินมันเหี่ยลงไปถูกถ่านนะผมเลยเอาออกจนหลอนเลยที่จริงมันก็ ออกส่ำหนึ่งก็ลากเหล็กออกได้อยู่นะ แต่ผมก็คิดซื้อใจซื้อว่ามันดับแล้วเนาะผมก็ กวาดล้อมลอยล้อมลอยอยู่หั้นแหล้ว ก็โดนเติบประมาณเกือบ20 นาทีนี่แหละ ก็สิได้เวลาของมัน จากจุดเล็กๆมันก็แดงหินๆๆๆขึ้นคราวเดียวในแนวมันอยากติดอยู่แล้ว โอ้ย คือผมฟ้าว ผมอาจจะเปิดก่อนนะครับ ซาแต่เก่ามันอาจจะจัก3มื้อบ่สิพอดี อันนี้ผม2มื้อนะครับนี่ ผมปิด4ทุ่มเนาะปิด3ทุ่มเนาะ ปิด3ทุ่มมามื้อหนึ่ง แล้วก็มามื้อวานอีกมื้อหนึ่ง แล้วก็มามื้อนี้ผมเปิด4ทุ่ม 1 2 1 2มื้อนี้มื้อสอง บ่แม่นมื้อสาม มื้อนี้มื้อที่สอง ครับ ก็สรุปว่ามันก็ยังบ่ทันดับดีนะครับ บัดนี้หลังจากปิดแล้วผมสิจ่งไว้ สัก3มื้อ 3มื้ออย่างต่ำ4มื้ออย่างหลายไป ก็ อาจจะสงสัยว่า เตานี้ได้จักสอบนะครับ เต็มที่เคยได้ประมาณ9กระสอบ9กระสอบนี่คือถ่านงามๆนะครับขี้เถ้าบ่ค่อยหลาย พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งนะครับถ่าน เตาแบบถ่าน9กระสอบใช้เวลาดับ3มื้อนะครับ ของพี่น้องจักกระสอบก็ ลองเฉลี่ยเบิ่งเอาครับ ส่วนมากมันก็เป็นนำนี้ล่ะ ว่าง่ายก็คือว่า ถ่านหลายมันก็ ถ่านหลายฟืนหลายมันก็ใช้เวลาดับของมันโดนนะ ควันหอมหอยหอมหอย มันกล้าดับอยู่บ่ <laughs> มันบ่กล้าดับดอก เทิงลูกเทิงแดงปานนี้ พู้น <laughs> มันกล้าดับให้มันดับ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อ ครับขอบคุณครับ